สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักกันทุกคนค่ะพบกับสวยเช่นเคยนะคะที่ช่อง Sawitta Channel เพื่อนๆจ๋า อาจจะช้ากว่าเพื่อนแต่เพิ่งจะได้ลองแต่ได้ เป็น Maybelline Fit Me นะคะ Foundation นะคะสวยได้มา2เบอร์นะจ๊ะใน 7-Eleven เนื่องจากว่าสวยไม่เคยใช้เพื่อนก็ลองกันไปถึงไหนกันแล้วแต่ด้วยความที่ว่าอยากได้รองพื้นใหม่นะคะก็เลยโอกาสเหมาะนะคะในเซเว่นมีขายของเขานะเขามี3เบอร์นะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าเบอร์120น่ะขาวอมชมพูสวยคิดว่าสวยไม่ได้ใช้แน่นอนนะคะสวยก็เลยเอาเป็นเบอร์128กับ228มานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ามาดูกันนะคะว่าสวยทาแล้วจะเป็นอย่างไรไปค่ะ ใกล้หมดแล้ว ปิดรูขุมขนได้เรียบเนียน และสีชมพูนี้นะคะของ Benefit ช่วยทำให้หน้าเราแบบว่ามีประกาย เล็กๆนะคะ ทำให้หน้าใสหน้าสว่างขึ้นเนาะ สวยอยากลองเล่นเขาไม่ใช่สิ่งใหม่ในตลาด นี่เลยค่ะ ไปเจอมาในเซเว่น Fit Me นะคะ Maybelline Fit Me สวยได้มาเป็นเบอร์228 และ128นะคะเขามีอยู่3เบอร์เนาะในเซเว่น มีเบอร์120เลยค่ะอันนั้นเป็นสำหรับขาวอมชมพูนะสวยคิดว่าไม่ใช่สวยแน่นอนนะคะสวยก็เลยจะเอา2เบอร์นี้มาลองนะคะเพื่อนๆจ๋า คือ ที่หน้าซองนะคะ128นี่เขาเขียนไว้เลยนะคะว่า SPF 22นะคะตรงนี้ แต่228นี่คือเขาไม่ได้บอกนะคะว่ามี SPF นะคะตัวนี้จะ ผิวแทนสุดละนะคะอันนี้ก็สำหรับผิว2สีนะคะ ได้ยินคนอื่นเขารีวิวกันเยอะแยะนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันดีตรงที่ว่าสวยมีโอกาสได้ลองชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย ถ้าดีจริงๆชอบจริงๆอ่ะสวยก็ไปซื้ออันใหญ่นะคะ228นะคะเขาเคลมว่า รองพื้นเหมาะสำหรับทุกโทนสีผิวนะคะให้ผิว matte ปกปิดรูขุมขนเข้ากับสีผิวอย่างเป็นธรรมชาติผิวหน้าเรียบเนียนดูไร้ที่ติ สำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมันนะคะผิวธรรมดาถึงผิวมันนะคะ228อันนี้128รองพื้นสำหรับผิวขาวเหลืองนะคะ ก็ คุณสมบัติให้ผิว matte ปกปิดเรียบเนียนควบคุมความมันส่วนเกินเข้ากับสีผิวอย่างเป็นธรรมชาติปกป้องผิวจากแสงแดด SPF 22 นะคะก็จะเป็นเบอร์กลางของเขาเนาะ128นะคะมี SPF อันอื่นไม่มีเหรออันนี้ไม่มีเนาะตัวนี้ไม่ได้เคลมว่ามี SPF มีแต่ตัวเนี้ยเห็นไหมหน้าซองก็ตรงเนี้ยเขาจะมีบอกนะคะแพ็คดีเนาะ นี่คือขาวเหลือง128นุ่มลื่นอะ เกลี่ยง่ายนะคะ นุ่มรื่น อันนี้คือเบอร์ขาวเหลืองนะคะ เดี๋ยวสวยลองแปะตรงนี้ดูกัน เดี๋ยวเราจะมาลองสีตัวนี้กัน 228 อันนี้คือ 228 ค่ะ พอเอาออกมาจากหลอดจริงๆ มันก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะ ต่างกันนิดนึงเนี่ยค่ะ 228 สีประมาณนี้นะคะ สวยจะแปะที่ผิวดู 228 อะ น่าจะพอดีผิวไหม หรือว่าต้องผสม ส่วนใหญ่สวยจะเจอแต่แบบรองพื้นที่ขาวกว่าผิวหนึ่ง step อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ อันนี้คือแบบสีพอดีผิวเลยเนาะ เดี๋ยวสวยจะลอง เบอร์ 228 นะคะเพื่อนๆ แต่เขาเกลี่ยง่ายนะคะเขาเกลี่ยง่าย ใช้นิ้วค่ะดีที่สุด เพราะว่านิ้วมือของเรามันมีความอุ่นนะคะ ฟองน้ำก็มีเยอะแยะแหละ แต่ไม่ใช้ ขี้เกียจใช้ ขี้เกียจล้าง อันนี้แบบสวยแตะแค่บางๆเองนะ นี่ผิวหน้าที่ยังไม่ได้ทา อันนี้ทาแบบบางๆ เป็นความรู้สึก matte ที่แบบ ไม่ได้ matte มากอะไม่ได้ matte ด้านนะคะ มองไปอย่างนี้ก็มีแบบความชุ่มชื้นอยู่ในผิวนะคะ สวยจะลองเกลี่ย สังเกตดูนะคะว่าเวลาสวยลงรองพื้นสวยจะไม่ลากนะคะ สวยจะใช้วิธีตบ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 เข้าสู่ผิว อันนี้สวยบิ้วแบบทีละน้อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ใช้เทคนิคอะไรเลย ไม่ใช้แปรงไม่ใช้ฟองน้ำนะคะ นี่มือเกลี่ย มือเกลี่ยก็เกลี่ยง่าย เนี่ยพอหลังจากแห้งแล้วเนี่ย นุ่ม นุ่มนะคะ แห้ง แบบไม่ได้แห้งผากนะ คือแบบ ละมุนอะ เฮ้ย 49 บาทพี่น้อง 49 บาท ทำไมสวยตื่นเต้นอย่างนี้ คนอื่นก็คงจะหาว่าสวยเวอร์วัง สวยไม่เคยใช้ ได้อยู่นะ เขาไม่ได้แบบปกปิดหนาตึ๊บไม่ใช่นะคะ ปกปิดบางนะคะ ถ้าบิ้วอีกชั้นหนึ่งก็ได้แหละ สวยว่า นี่ ดู อันนี้คือหน้าที่ไม่ได้ใช้นะคะตัวนี้ใช้นะคะ แค่บางๆนะคะ สวยเอานิ้วแทบๆไปเองนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ได้เป็น เนี่ย สวยมองตัวเองในกระจกนะ ตอนนี้ คือหน้าเรียบเนียนขึ้นเลยนะคะ บางๆนะคะ ไม่ได้เยอะนะคะ ยังดูเป็นผิวอยู่นะคะ เพื่อนๆจ๋า ช่วงนี้ฝนตกด้วย สวยไม่ได้ไป สวยไม่ได้ไปที่ห้าง ก็เลยแวะเข้าเซเว่นก็เลยเจอไอ้เจ้าตัวเนี้ย เห็นคนรีวิวเยอะนะคะ นี่พอดีผิวอะ คำว่าพอดีนี่แบบว่าไม่ขาวไม่ดำไปกว่านี้คือแบบผิวเราจริงๆเป็นผิวแล้วมากมาย อันนี้คือหนึ่งรอบบางๆเท่านั้นนะคะสวยบีบมาแค่ประมาณสักหนึ่งปั๊มนะคะบางๆโอเคนะคะยังมองเป็นผิวเราอยู่นะคะเพื่อนๆดูดิ ถือว่าเขาโอเคเลยนะคะเพื่อนๆผิวหน้า ดูดิ เพื่อนๆเห็นตรงกันกับสวยไหมเนี่ย ก็ดูแบบเป็นธรรมชาตินะคะเขาไม่ได้แบบหนาเตอะนะยังเป็นผิวเราอยู่นะคะเพื่อนๆจ้าเฮ้ย เก๋ไก๋แล้วขวดหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ400กว่าบาทเนาะ นั่นน่ะเท่ากับรองพื้นที่ <laughs> รองพื้นที่สวยเคยใช้1ขวดเท่ากับไอ้เจ้าเนี่ย4ขวด จริงๆนะ เฮ้ย เดี๋ยว แห้งนะคะแห้งแต่นุ่มอ่ะมันไม่แห้งเอียดนะคะหน้ายังมีความแบบ เป็นผิวนะจับเป็นผิวเลยนะคะ เฮ้ยคุณเซอร์ไพรส์สวยอ่ะเอาจริงๆนะสวยไม่ได้แบบ แหลนะ ไม่เคยใช้อ่ะเพื่อนเขาไปถึงไหนแล้วเพื่อนเขาไปถึงไหนแล้วสวยเพิ่งได้ลอง <laughs> สวยเคยใช้แต่ของเอสเต้ของลอร่ามาเซียของบ๊อบบี้บราวน์ของอะไรอีกอะของนานี่ดีดีดีมากนะคะโอ้นั่นแหละนี่คือครั้งแรก <laughs> อย่าว่าสวยนะอย่าว่าสวยเอาจริงๆอย่าว่าสวยนะ <laughs> คนมันไม่เคยใช้จริงๆ มันก็โอเคนะผิวดีเลย ได้อยู่นะแม่ได้อยู่นะอย่างน้อยสวยก็มาทดสอบให้แม่ๆดูกันเนาะ <laughs> เฮ้ยเขาดีแม่เขาดีเรียบเนียนดีนะคะ แล้วสีดูดิเป๊ะกับคอเนี่ยแม่ว่าสวยไม่ได้ทาคอหน้ากับคอสวยพอดีเป๊ะเลยแต่ถ้าทาตัวนี้ก็ไม่หมายเพราะตัวนี้ถึงจะขาวขึ้นมานิดนึงแต่สวยก็ยังใช้ได้อยู่ คือแห้งเลยคือคำว่าแห้งนี่คือความสัมผัสนี่คือแห้งนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้แห้งแบบผากนะคะแบบมีความนุ่มละมุนอยู่ในมือ เนี่ยแต่งหน้าไปก็สัมผัสไป อุ้ยฟีลลิ่งดี แม่คุณไปอยู่ไหนมา แต่ความรู้สึกคือแมทดีมากนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะที่สวยอยากจะลองมากนะของL'Oreal ที่เป็นในรุ่นใหม่อ่ะ ที่มีไฮยาด้วยอ่ะสวยไปถาม ที่เคาน์เตอร์เขาหลายทีแต่ว่าที่จังหวัดกระบี่อ่ะยังไม่มาเลยของไม่มา อันนั้นนะคือตัวที่เขาออกใหม่ล่าสุดนะ เป๊ะมากอ่ะสีผิวอ่ะ สีเป๊ะๆเลย นี่ดูดิ นี่ สวยไม่ได้แบบไอ้นี่นะ ได้อยู่ แต่ว่าระหว่างวันเป็นยังไง อันเนี้ย finishing ในครั้งแรกที่ try นะคะ บอกเลยว่า love เลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวสวยจะเก็บผล ตอนนี้กี่โมง 19 นาฬิกา ก็1 ทุ่มไทยเนาะ เดี๋ยวประมาณสักได้สัก 5-6 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวสวยจะมา ให้ดูอีกทีนะคะว่าเป็นยังไง แต่แห้งดีมากเนี่ย จับดูแห้งดีมาก นี่สวยไม่ทาแป้งฝุ่นเลยนะ สวยจะลองดู ไม่ทาแป้งฝุ่นเลย แล้วเดี๋ยว สวยจะมาอัปเดตอีกที ไปตลาดแค่นี้พอแล้วมั้งแม่ <laughs> อย่างน้อยนะคะ สวยก็ได้เอามา ลองให้เพื่อนๆดูกันเนาะ สวยคิดว่าโอ้ยเพื่อนๆครึ่งประเทศเนี่ยคงจะได้ลองกันแล้วล่ะ <laughs> มีแต่สวยนี่แหละที่ล่าช้านะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ เหมือนสวยนะคะ ในวันนี้นะสวยก็มาลองให้ดูเลยนะคะเพื่อนๆก็จะได้ผิวประมาณนี้ค่ะ finishing ในครั้งแรกนะคะ finishing ในครั้งแรกนะคะ สวยว้าวเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บผลกันอีกทีนะจ๊ะแป๊บนึงกลับมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้นะคะ เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวสวยขอถอดแว่นตาออกก่อนนะคะ อุ้ย ตรงแว่นตาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะมาค่ะ เรามาดูผลกันนะคะ หลังจากที่สวยใช้ foundation นะคะ Maybelline Fit Me นะคะไป เป็นเวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะเพื่อนๆจะสภาพผิวหน้าของสวยตามนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวสวยขอกระจกเช็คอีกรอบ เอาจากที่สวยเห็นนะ ตรงนี้นะคะมีรอยที่แบบว่าแว่นตานิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ไม่เยอะนะคะ นิดเดียวนะคะ แค่ให้ดูว่านะมีรอยขาแว่นนะคะเพื่อนๆจ๋านอกนั้นก็ยังถือว่าโอเคเลยนะคะ ความมันนะคะ เห็นกันได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่ามีความมันเกิดขึ้นแต่ว่าก่อนที่สวยจะออกไปนอกบ้านสวยไม่ได้ทาแป้งฝุ่นแต่อย่างใดนะคะ รองพื้นล้วนๆนะคะ แล้วก็ก่อนรองพื้นนี่สวยใช้เป็น primer ของ Benefit นะคะเพื่อนๆจ๋านี่คือผิวหน้าของสวยจ้ายังอยู่ดีมากนะคะไม่ได้ซับหน้าแม้แต่หนเดียว ถือว่าอยู่ดีมากเลยนะคะ สีของ foundation รู้สึกว่า drop ลงนิดนึงค่ะ นิดเดียวจริงๆไม่ได้ผิดเพี้ยนมากนะคะ ไม่ได้ผิดเพี้ยนเลย อยู่ดี ไม่มีตกร่องนะคะ มีความมันสวยก็จะมันตรง T-zone เนาะ ความมันตรงจมูกนะคะ แต่ว่าไม่มีตกร่องอะไรแต่อย่างใดนะคะเพื่อนๆ นี่คือสภาพผิวหน้าของสวยนะคะ หลังจากที่ใช้ Maybelline Fit Me นะคะ228 ก็ได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะ สวยบอกได้เลยว่าควรซื้อแน่นอนค่ะเพื่อนๆจ๋าดูดิ สวยหวังว่าเพื่อนๆของสวยนะคะคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่างน้อยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยใช้ foundation ของ Maybelline Fit Me ตัวนี้นะคะ สวยก็ได้เอามาทำให้ดูนะคะ ทดสอบให้ดูแล้วนะคะ ว่าผิวหน้าเราสวยจริงๆนะคะ ไม่แพ้ counter brand ดังๆเลยนะจ๊ะไม่ได้ล้อเล่นนะคะ ไม่ได้ล้อเล่น อยู่ดีดูดีนะคะ นี่เลยตามนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆของสวยคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สวยด้วยนะคะ เดี๋ยวสวยก็จะล้างหน้าล้างตานะคะ แล้วก็ ทำ night routine ของสวยต่อไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ Good night everyone ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.